สวัสดีจ้ะเพื่อนๆก็ อย่างที่บอกไปคลิปก่อนหน้านี้ว่าได้มีการสั่งของที่ Amazon ก็เป็นตัว เอ่อ Acrylic Box สำหรับตัวกระเป๋าแบรนด์เนมที่มีอยู่ วันนี้ของก็มาส่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา unbox กันว่า แพ็กเกจที่สั่งไปเนี่ย มัน คุ้มค่ากับราคาหรือเปล่าเพราะว่าราคาก็สูงอยู่ประมาณ เท่าไหร่วะ สองเจ็ดเก้าคูณสามสิบห้า โห ประมาณหมื่นกว่า กับกล่องใส่กระเป๋าแม่งซื้อมาแล้วต้องทำเหมือนทนุถนอมเพราะว่า ราคาสูงและ บวกกับสภาพอากาศที่นี่คือมันชื้นมากก็เลยรู้สึกว่า ต้องออกมาให้น้องหายใจบ้างไม่นั้นเดี๋ยวจะอบเราไป unbox กันดีกว่า อู้ มีความหนักนะเนี่ย เอา ตกใจนึกว่ามีรอยละ เรียบร้อยแล้ว หกใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเดี๋ยวต่อไปก็ไปการจัดกระเป๋า ลงกล่อง อีกสองใบกำลังตามมาวิลารีบส่งมาหน่อย สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้ทาง ยู พี เอส ก็เพิ่งจะเอา กล่อง ที่ให้วิลาส่งมาจากซันฟาน มาถึงแล้ว ตอนนี้กำลังลุ้นมากว่า จะเกิดความเสียหายอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน ก็เปิดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าของมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นกล่อง กุชชี่แต่ข้างในก็เป็น แตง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 กระเป๋า Chanel แล้วก็ กุชชี่ โอเค ก็ โปติเกอร์ เดี๋ยวไปจัดลงกล่องกัน จัดกล่องเรียบร้อยแล้วก็อย่างที่บอกก่อน ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนว่า รอกระเป๋าที่วิลาจะส่งมาคืนให้ แล้วตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว ได้กล่องมา ครบทุกอย่างก็คือ ไม่มีอะไรสูญหาย แล้วก็ จัด กระเป๋าเข้าในส่วนตัวเออพลาสติก box สำหรับเออพวกกระเป๋าต่างๆ ซึ่งยอมรับว่าแนะนำให้ซื้อจริงๆ คือมันสวยมันดูดีให้ดูนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย คือ มัน organize ดีมาก แต่คิดว่าคงจะไม่มาวางในห้องนอน น่าจะเอา เอาไปไว้ในห้องแต่งตัว เพราะว่า แปลกๆถ้าเกิดเอาไว้ข้างนอก เดี๋ยวแดดทรงแดดส่องอะไรอย่างนี้ก็จะไม่ดี ก็ จะเป็นประมาณนี้ สำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติม เพราะว่า เดี๋ยว น่าจะไป หาอะไรกินข้างนอกก่อน เพราะว่าอากาศเริ่มจะดีแล้ว ก็ยังไงก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง OatReal ThisIsMe ด้วย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไป